เมื่อวานนะฮะอัพคลิปช้า ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับต้องขอโทษญาติโยมหลวงตาด้วยนะฮะที่ข้อมูลมาหายขาดหายไป เกิดจากเมื่อวานอัพคลิปนี่ยาวมาก10 นาที12 นาทีฮะ10 กว่านาทีอ่ะ พออัพยาวฮะขอโทษนะครับ อัพลง YouTube ช้ามากเลยครับ กว่าจะเสร็จเมื่อคืนโหรอบไปที2ที3นะครับ เกือบสีวางนะครับ เลยมันดูขาดไปขอโทษด้วยครับ แต่วันนี้ ไม่เกิน3 นาที4 นาที นะเอาให้ไวนะ ก็โอเคนะให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ริมฝั่ง ถนนขาเข้า ร้อยเอ็ด คุณแม่ก็นั่งรออยู่ นี่โอ้โหสู้เลยมาจากไหนเนี่ย
101ครับ
ร้อยเอ็ดอ้าวแล้วทำไมมารอตรงนี้ร้อยเอ็ดเดี๋ยวเขาไปกัน
บ้านอยู่แถวนี้
อ๋อบ้านอยู่นี่อ๋อแต่ว่า
พระศรัทธาครับ
คิดว่าอยู่ อ๋อ
พระนอนไม่หลับทำไมท่านผ่านมา
อ๋อเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวหลวงตาก็มาแล้วอีกประมาณสัก500 เมตร
ครับผม
ครับผม
เก็บกระเป๋าด้วยนะคะ แมนบ่ใช่ดอกว่าจะได้เห็น
จับจองที่นั่งเลย โอเคครับคลิปสั้นๆนะฮะของหลวงกิจหลวงกิจ Channel โอเคครับคลิปสั้นๆหลวงกิจ Channel เหล่าขามนะตรงนี้ก็คือบ้านเหล่าขาม โอเคครับ